สตาร์ในบ้านเขานะ
อืม
ก็มีพวกทูนเทล่า พิษสมบัติเชิงเลอไวแก้วลุมจองแล้วเขาจะมีตัวประมาณนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วเขาจะบอกของเขาเนี่ยโคตรเก่ง
เออ
เก่งมาก อยากเจอบัวขาวอยากเจอตะวันฉาย พิษสมบัติค่าตัว 8,000 กว่าบาทอยากเจอรถถัง
เออ
ค่าตัว10 ล้านบอกถ้าเจอขอค่าตัวเท่ากันนะ ฝันเฟื่อง คือมันไปคนละเรื่องคนละราวอย่างพม่าเนี่ย เขามีเล็บเวของเขาเขาก็มีศิลปะการต่อสู้ของเขาเขาก็มาชกมวยไทยเขาไม่ซีเรียส
ใช่ใช่
เนี่ยไอ้ทานซินเนี่ย โซลินอูเนี่ยเห็นไหมโอ้โหดังระเบิดระเบ้อใน
อืม
ONE Championship เขาไม่ยึดติดเนี่ยมวยไทยเขาชกได้เป็นกีฬาเขาไม่มาบ้าเหมือนกุนขแมร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาไม่เห็นต้องเอาของเขาเป็นหลักเลยอะไรมันก็ได้หมดอย่างเวียดนามก็มี
อืม
คือกีฬามวยไทยของ ONE Championship เนี่ยเขาสนับสนุนนักกีฬาจากเอเชียทั้งหมด
เออ
อะไรประมาณเนี่ยแต่เนี่ยเขาเลือกจากกุนขแมร์เองเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละ
เออ
มันจะเจริญเติบโตขึ้นมาช้าหน่อย มวยไทยเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีมาเป็นร้อยๆปีแล้วเผยแพร่วัฒนธรรมเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า30 ปีเนี่ยจนชาวโลกเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกจนเขายอมรับว่ามวยไทยนี่มันคืออะไรที่
อืม
ศิลปะการต่อสู้แบบยืนที่ดีที่สุด
อืม
มาวันหนึ่งเนี่ยกุนขแมร์บอกของเขาเราก๊อปปี้เนี่ยมันบ้าบอคอแตกจริงๆเลยมันไม่ใช่เรื่องเลย
เออเออ
ส่วนไอ้ปรมาจารย์ซานกิมซอเนี่ยท่วงท่าของเขาเนี่ยผมดูแล้วนะ ดูยังไงก็องค์บาก ดูไงก็จาพนม ถอดแบบมาเป๊ะเลยเนี่ยท่าอะไร
เออเออ
เขาบอกของเขา
อืม
แล้วเขาไม่ได้เคลมแค่มวยไทยนะ เขาบอกจาพนมก็เป็นคนเขมร บัวขาวพี่บัวขาวก็คนเขมรนะ อะไรดีๆเป็นเขมรหมดเลย
เออ
อะไรประมาณนี้ล่าสุดเนี่ยหมูเด้งเนี่ย เป็นกระเด้งจะลุกอยู่
ชื่อนะ
กระเด้งจะลุก อยู่ในสวนสัตว์กัมพูชาซะงั้นดูเอาไปโพสต์เอาไป